คนเนี้ย ปรากฏว่าเอไม่ได้แนะนำเราอะแนะนำ
ครับ
เราก็ได้ค่าแนะนำไง
เออ
เราก็ได้ค่าแนะนำ
คำถามคือ50 บาทยังได้ไหม
ไม่ได้เราไปได้ค่าแนะนำไงครับ
อืม
เราได้ 400
เราก็ได้400ไงครับเราแนะนำ
ได้ 400
แต่ 50 บาทนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ตรง ไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
ต้องเอาเยอะ
ถ้าเป็นลูกตรงเราได้400ถ้าเป็นหลานของเราเราจึงจะได้50
ครับ
บาท
อ๋อ
เพราะว่า
อันนี้ มีคำถามค่ะ
ครับผม
อ่า
ทุกตำแหน่งสี่ตำแหน่งนี้ต้องรักษายอดไหม
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รักษายอดไหม
เนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น
รายวันยังไม่ครับมันอยู่ที่
ยังไม่ถึง
step มันอยู่ที่ความคุ้ม คือแต่บางที่นี่คือต้องรักษาทุกเดือนแต่นี่ไม
ใช่ใช่ต้องรัก
เออ
ไม่มีนะ
่ใช่ว่าไม่มี มีแต่ว่าคุ้มไม่คุ้ม ยกตัวอย่างถ้าเกิดเรารักษายอดปั๊บแล้วมันได้เงินเท่านี้
อืม
เกินกว่าที่เรารักษา โอเคไหมล่ะยกตัวอย่างเกิดรักษายอดนี่คือ2ขวด
อืม
1,980 แต่ถ้ามันได้
อืม
40,000 50,000 คุณโอเคไหม
มันคุ้ม
ถ้าโอเคมันคุ้มก็เอาก็รักษาไป
คือเอาว่าง่ายแผน A คือมีข้อ1ถึงข้อ3แผน B คือข้อ4กับข้อ5เรารักษายอดเพื่อที่จะรับรายได้ช่องทางที่4กับ 5
ครับ
กับห้า
คือแผน B ใช่ค่ะ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวก็จะไปต่อ
แต่ถ้าเรายังไม่คุ้มเราไม่ต้องรักษา
ที นี้สมมติว่าถ้าองค์กรมันเป็นแบบนี้
ละเอียดอ่อนอยู่
ถ้าองค์กรเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราแนะนำเยอะเอามาต่อข้างล่างให้ลูกเอามาต่อข้างล่างให้ทีมให้ทีมให้ทีมมันก็จะเป็นโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็เราก็ได้ลูกหลานเหลนใหม่ พอเข้าใจไหมครับ
อืม
ยิ่งเอามาวางซ้อนกันให้เยอะๆเยอะๆยิ่งโตยิ่งโตยิ่งโต
ขออนุญาตอีกนะคะก็คือการรักษายอดเนี่ยถ้า
ครับ
step เราหมดเราจำเป็นต้องรักษาเพราะว่าเราต้องรักษาคะแนนอีกฝั่งหนึ่งของเราให้อยู่ค่ะ
ครับ ทีนี้ถึง
อ่า
เดี๋ยว
นี้ละ
จะไปถึง
เดี๋ยวจะไปถึง
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปถึง
เดี๋ยวก็ไปถึงครับมัน
เดี๋ยวจะไปถึงเราถาม
นะ ก็ทีนี้นะครับให้เข้าใจว่าสมมุติองค์กรฝั่งนี้มี100คน
<laughs> อ่า
ฝั่งนี้มี100คนถ้าวันนี้มา สมมุติเกิน100ฝั่งนี้
อ่า
เกิน100แทนที่สมมติ100ซ้าย100ขวาแทนที่เราจะได้วันละหมื่น
อืม
เออ
อืม
เราได้ 7,500 ได้แค่นี้
กลับล้นทีมไป
ใช่มันล้นเพราะว่าตำแหน่งเราเล็กไงคะ
ตำแหน่งเรามันน้อย
อื
<laughs>
ม
แต่ผมทำไมถึงที่ภาษาบอกว่าที่ภาษาลงสมมติ ภาษาลงคลังใหญ่สมมติ 7,000 คะแนนหรือตำแหน่งไดมอนด์
อืม
อืม
มีสินค้า35ขวดไม่รวมโปรผมนะ
อืม
สมมติเราสต็อกไว้ปั๊บมีสต็อกตรงนี้แน่นอนยังไม่ได้แนะนำใคร เงินอัตโนมัติ 1,200ปั๊บทีนี้หน้าที่มีคุณ
อืม
A มาซื้อสินค้าแล้วเอาสินค้าให้ไป5ขวด5ขวดปุ๊บ
อืม
เอาไปให้คุณ A นะครับ5ขวดแล้วเอาเงินกับคุณ A มาซื้อใหม่ปั๊บบริษัทเกิดคะแนน
อืม
คือบริษัทเกิดยอดขายเขาก็จะมีคะแนนเราเอามาลงปั๊บตรงนี้เป็นคุณ A เราแนะนำตรงเราก็ได้ ค่าแนะนำ400ถูกไหมครับถ้าเป็นขาประกบรถก็ได้อาจจะได้900รวมทั้งค่าจับคู่ แต่